นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไร ทีนี้ในคลิปนี้ไม่ใช่รถจักรยานยนต์นะครับคลิปนี้เป็นรถยนต์นะครับ รถยนต์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับก็เป็นรถของคุณครูที่โรงเรียนของครูเนี่ยแหละ พอดีว่าเมื่อวันพุธหรือวันพฤหัสเนี่ย อาจจะเลี้ยวรถเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับไปชนท้ายรถกระบะ นะครับซึ่งเจ้าของรถเนี่ยตามคลิปเนี่ยคือเป็นฝ่ายผิดเพราะว่าไปชนท้ายเขานะครับแล้วก็โคมไฟหน้าเนี่ยกับฝากระโปรงเนี่ยก็ตามที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ ถ้านั่งอยู่บนรถคือด้านซ้ายแต่ถ้าจากวิดีโอคือด้านขวาเนี่ย ชุดไฟหน้าเนี่ยมันแตก นะครับแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยมันยุบมันบุบ ทีนี้ทางอาจารย์ผู้สอนเนี่ยเขาก็เลยมาไหว้วานให้ครูเนี่ยช่วยแก้ไขให้หน่อยคือแกบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะครับก็ยังจะไม่เอารถไปเข้าอู่ไปอะไรนะไปเคาะไปดัดไปทำสีอะไรนะครับคือขอแค่ให้มันเป็นรูปร่างเป็นรูปทรงเหมือนใกล้เคียงปกติ นะฮะแล้วก็ให้เปลี่ยนชุดโคมไฟหน้าใหม่นะครับ เมื่อคืนครูสอนรอบค่ำนะครับก่อนกลับบ้านเนี่ยไอเศษโคมเนี่ยมันก็คือมันแตกอยู่ในเนี่ยเป็นชิ้นๆเต็มเลย นะเมื่อวานตอน 2 ทุ่ม ครูก็เลยมาหยิบออกไปให้ก่อนส่วนหนึ่งแล้วก็บอกแกว่าเดี๋ยว เช้าเนี่ยจริงก็ไม่เช้านี่คือบ่าย 2แล้วมั้งครับที่ทำคลิปเนี่ย ว่างแล้วเดี๋ยวจะมาจัดการให้เพราะว่าเช้าก็มีบริการรถชาวบ้านอยู่2คัน นะก็ตามคลิปก่อนหน้านี้ที่ท่านเห็นนั่นแหละนะครับเนี่ย ส่วนนี้คือครูก็บอกนะครับว่าอันนี้รถเคยเกิดอุบัติเหตุมาหลายครั้งแล้วนะครับก็ทำสีเนี่ยนะเนี่ยสีโป๊มันร่อนมันเป็นอย่างนี้เลยก็คือเดี๋ยวครูก็จะดัดแค่ให้มันไม่น่าเกลียดไปกว่านี้แล้วก็คือเปลี่ยน หลักๆคือเปลี่ยนเนี่ยนะฮะดวงไฟหน้าเนี่ยโคมไฟหน้าข้างซ้ายเนี่ยแหละ นะเพราะอันนี้ก็คือของเทียมอยู่แล้วนะครับนะนี่เป็นพลาสติก คราวก่อนแกเกิดอุบัติเหตุมาแกก็เปลี่ยนเป็นของเดโป้หรือดีโป้ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวครูบางแป๊บนะเดี๋ยวคือครูจะเปิดฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงมันเปิดได้นะครับแต่ฝากระโปรงมันจะดุ้งนะตามภาษาช่างเรียกฝากระโปรงมันดุ้ง เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ไฟหน้าเนี่ยมันยึดอย่างไรนะครับ ถ้าเรามาดูจากข้างขวาของรถก่อนนะครับถ้าเป็นปกติเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีนะครับกระจังหน้าเนี่ย นะจะมายึดอยู่กับขาของโคมไฟหน้า แล้วขาของโคมไฟหน้าส่วนหนึ่งก็คือไปยึดติดอยู่กับเนี่ยนะครับคานหน้าตัวบน นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับโคมไฟหน้าเนี่ย ก็จะมีขาของไฟมุมหรือไฟหรี่เนี่ยมาเกาะ นั่นตอนนี้ที่เห็นนะครับอยู่นี้นะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเวลาเราจะถอดเนี่ยนะครับไอ้ขาโคมไฟหน้าเนี่ยมันจะมีน็อตอีกหนึ่งตัวยึดอยู่ทางด้านข้างตรงที่นิ้วครูชี้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องทำอะไรครับ เราจะต้องถอดไฟหรี่หรือไฟมุมนี้ออกก่อน นะแล้วเราจะเจอน็อตยึด นะตรงนี้นะ แล้วก็ถอดนี่นะครับ ถอดกระจังหน้า นะครับนั่นเดี๋ยวครูจะให้โจเขาเป็นคนทำแล้วครูเป็นคนอธิบายบอกขั้นตอนนะครับ ต้องเอาไขควงแฉกมาด้วยครับ สักครู่นะเดี๋ยวให้โจไปเอาเครื่องมือก่อนนะครับ รับชมกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะถอดนะครับสกรูหรือน็อตยึดกระจังหน้านะครับข้างซ้ายนะครับ ถอดเลยครับ นะเพราะว่ารถแกเคยเกิดอุบัติเหตุ คราวก่อนนี่เป็นฝ่ายถูกมั้งครับประกันเขาเพิ่งจะเคลมหรือทำมาให้ ประกันของคู่กรณีนะครับแต่เที่ยวนี้แกเป็นฝ่ายผิด กระจังหน้าอันนี้ติดไหมอันนี้มันแตกหมดแล้วนะครับเนี่ยนะขามันหักหมดแล้วนะ จากนั้นนะครับเดี๋ยวกระจังหน้าเนี่ยนะครับมันจะติดอยู่กับตัวล็อกทางด้านล่างของโคมไฟหน้าเนี่ยนะครับ อันเนี้ยคือให้เราใช้นิ้วเนี่ยนะครับเขี่ยตัวล็อกสองข้างแล้วเราก็ยกกระจังหน้าขึ้น มันหลุดหมดแล้วนะครับไม่เป็นไรครูถอยมาไกลๆ เมื่อกี้ที่มันร่วงเดี๋ยวดูด้วยนะครับมันจะไปค้างในพัดลมอะไรหรือเปล่า เอากระจังหน้าไปวางที่วงเวียนนี่นะครับวงเวียนเสาธงเลยครับ เดี๋ยวครูค่อยมาหาเนี่ยพวกหูอะไรเนี่ยครับ มันฉีกหมดแล้วนะครับเพราะมันเกิดอุบัติเหตุมาหลายรอบนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะถอดไฟมุมหรือไฟหรี่นะครับตัวนี้นะครับ นั่นแหละสกรูตัวนั้นแหละครับ ขาไฟมุมก็แตกหักไปแล้วนะครับ เอาสกรูออกครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะดึงชุดไฟหรี่หรือไฟมุมออกนะครับก็ดึงมาทางด้านหน้าอย่างนี้นะครับนี่ดึงออกมานี่นะครับดึงออกเขาจะมีตัวเสียบตัวล็อกอยู่นี่นะฮะให้ท่านสังเกตที่เดือยตัวนี้นะครับนี่เดือย ก็จะมาล็อกกันนี่นะตรงขาโคมไฟหน้านะครับ แล้วในขณะเดียวกันไอ้ขาไฟมุมเนี่ยก็จะที่ครูบอกเมื่อกี้เนี่ย จะมายึดอยู่กับด้านบนของโคมไฟหน้า เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้เรานะครับปลดปลั๊กออกไปก่อน ถ้าไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวบิดไปเดี๋ยวถอดถุงมือก่อนก็ได้ครับเพราะว่าให้ใส่เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันโดนกระจกอะไรแตกนะครับ เอามาทั้งอย่างนี้ก็ได้ครับอันนี้คือบิดออก ทีนี้คือความตั้งใจของครูเนี่ยนะครับก็คือจะให้ถอดปลั๊กทีนี้มันถอดไม่ออกก็ไม่เป็นไรถ้าถอดไม่ออกคือเราถอดไปทั้งฐานก็คือเราแค่บิดไปทางซ้ายแล้วดึงออกนะครับ นะโอเคปล่อยห้อยไว้อย่างนี้ก่อนก็นำไปเก็บ จากนั้นนะครับที่ครูบอกนะครับก็คือเนี่ยนะครับจะมีน็อตยึด ที่คานหน้าแล้วก็ทางด้านข้างนี่นะครับ1 2ใช้ตัว T เบอร์ 10ถอด นะครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเดี๋ยวถ้าครูไปซื้อโคมมาแล้วเนี่ย มันจะใส่ได้ไหม นะฮะ เพราะครูเป็นช่างจักรยานยนต์นะอันนี้คือลองแก้ไขหรือช่วยเหลือเพื่อนครูด้วยกันนะครับ นะเสร็จแล้วก็ด้านบนครับ3 ห่วงนะครับโตโยต้า3 ห่วงทนหายห่วงนะครับ อันนี้ดั้งเดิมเป็นเครื่อง 1,300 นะครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่เครื่องเดิมมันพังนะครับ ฝาสูบเสื้อสูบมันผุโอเวอร์ฮอนไม่ขึ้นนะคันนี้ก็เลยไปยกเครื่องเชียงกงมานะครับเป็นเครื่อง 1,500 เสร็จแล้วก็ขยับยกชุดโคมออกมาครับเดี๋ยวสายไฟขั้วไฟหน้าค่อยปลดทีหลัง นะครับ ทีนี้พอยกออกมาได้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะปลดขั้วไฟหน้าอันนี้จะเป็นหลอดฮาโลเจนก็คือจับแล้วดึงถอยหลังเลยนะครับ จับแล้วดึงถอยหลัง โอเคนะครับจะได้ออกมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับคือครูไม่แน่ใจนะว่าเวลาเราซื้อเนี่ยเขาจะแถมหลอดไฟอะไรมากันฝุ่นมาหรือเปล่าก็ให้เราถอดชุดนี้เก็บก่อนอันนี้จริงๆปกติจะเป็นชุดยางกันฝุ่นอันนี้เป็นพลาสติกก็บิดซ้ายครับ บิดซ้ายนะฮะ พอบิดซ้ายออกเสร็จปุ๊บเขาจะมียางกันฝุ่นหุ้มอีกชั้นหนึ่งแกะยางกันฝุ่นออก ดึงออกไปเลยครับ พอเราดึงยางกันฝุ่นออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะเจอหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับอันนี้คือครูก็ไม่แน่ใจนะว่า หลอดมันจะขาดทั้งสองไส้หรือเปล่าแต่เมื่อคืนแกเปิดไฟหน้าไฟต่ำมันติดอยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะทำการปลดหลอดไฟมานะครับก็ให้เรากดที่สปริงตัวนี้นะครับกด พอกดเนี่ยนะฮะแล้วผลักดันไปข้างหน้าขึ้นข้างบนสปริงมันจะหลุดนะครับโดยมีไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวล็อกไม่ให้สปริงหลุดอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวครูกดให้ดูนะครับ โจจับนิ่งๆนะครับกด บิดเนี่ยนะครับ ดันเห็นไหมฮะจากนั้นก็คือเอาหลอดฮาโลเจนออกเนี่ยนะหลอดไฟหน้าเป็นฮาโลเจน อันนี้ครูไม่แน่ใจนะว่า ขาดหรือเปล่า เดี๋ยวครูขอไปวางไว้ที่บนหม้อกรองอากาศกันละกัน ไปวางไว้ที่นู่นดีกว่าเดี๋ยวเผื่อเราต้องไอ้นี่จับที่ขั้วมันครับนะเพราะเดี๋ยวครูต้องมาช่วยดัดฝากระโปรงให้แกนะครับ นะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับการถอดชุดโคมไฟหน้าออกมานะครับส่วนเดี๋ยวฝากระโปรงเนี่ยนะครับเดี๋ยวอะไรนะวิญญาณของช่างเคาะปะ นะเคาะปะผูจะต้องมาเข้าสิงครูกับโจนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับเพื่อไปทำการ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวครูให้ลองดัดดูก่อนเอานี้ออกครับ โจเก็บ ประแจน็อตไก่ที่เศษที่มันแตกออกมาก่อนครับเดี๋ยวเผลอเหยียบ เก็บหลบไปก่อน นะมาเรียนซ่อมมอเตอร์ไซค์กับครูนะครับคือ ถ้าใฝ่ดีนะครับขยันไม่ขี้เกียจนะครับ มันจะมีงานพวกนี้มาให้ทำนะครับเรียนรู้นะครับ บางคนเข้าใจว่ามาเรียนซ่อมมอเตอร์ไซค์คือกูก็จะมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะครับไม่ใช่อ่ะ เราลองปิดฝากระโปรงมาก่อน เสร็จแล้วโจค่อยๆปิดไม่ต้องปิดแรงเพราะเดี๋ยวจะให้ดัดดูครับโจลองออกแรงดัดดิครับเอาสองคน ลองง้างดูดิครับง้างไหวไหมเดี๋ยวครูมายืนอยู่ฝั่งนี้
ไม่เป็นไรพอได้
โจเขาแข็งแรงนะครับโอ้โหอูเคาะป่าผูยังอายเลย อ๋อ ยอด พอก่อน ทีนี้นะครับจะเห็นว่า ไอ้ตรงจุดนี้มันโก่งใช่ไหมครับเดี๋ยวเราครูจะให้โจเขาลองกดตรงนี้ลง คือครูไม่ทุบนะจะให้ลองใช้กำลังจากตัวเราเนี่ยกดดูก่อนอ้าว แล้วก็เดี๋ยวให้ดีก็ได้ให้เพื่อนมากดคนนึงแล้วโจลองง้างดูว่ามันใกล้เคียงกันไหมอ้าวไม่ได้คนนึงก็ต้องมาอยู่ฝั่งนี้ดิ คนนึงกดไว้แล้วโจลองง้างตรงนี้ดูอ้าว
อืม ไม่ได้ ระวังนะ
เอาเท่าที่ได้เท่าที่ได้
เมื่อกี้มันจะได้ช่วงนี้
โอเคนะทีนี้อาจารย์เขาล็อกประตูไม่รู้ลองไปเปิดในนี่ดูครับ เพราะเมื่อกี้มันดังแกลบไปแล้วไง ฮะโอ้โหล็อกประตูอีก เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้นะครับจากการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ ก็ ไอหูที่มันยึดกันชนเนี่ยมันฉีก ตัวเนี้ยยังเป็นจุดยึดเดิมๆอยู่นะครับยังมีน็อตอยู่นะครับส่วนตัวข้างหน้าจุดเนี้ยไม่มีที่ยึดมาแล้วนะครับก็จะเป็นโหว่ๆอย่างนี้ ส่วนจุดเนี้ยให้ท่านสังเกตนะครับจุดนี้คือน็อตยึดเดิมๆนะครับเห็นไหม ก่อนหน้านี้รถมันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วไปทางอู่เนี่ยเขาคงจะคลาย น็อตยึดตัวเนี้ยก็คือจุดเดียวอ่ะตัวเนี้ย นะฮะแต่เนื่องจากมันนานมันเป็นสนิมพอคลายแล้วมันทำไมครับมันขาดคา ก็เขาเป็นอู่ทำสีใช่ไหมฮะไม่ใช่อู่ซ่อมเครื่อง เขาก็ไม่ได้บ่งให้เขาก็เลยใช้วิธีเนี่ยครับ มาเจาะสกรูแล้วก็ใส่สกรูเกลียวปล่อยเข้าไป นะครับส่วนในตรงช่องว่างตรงนี้จะเป็นช่องที่ลิ้นกันชนจะเข้าไปเสียบล็อก นะครับ โอเคนะแล้วก็อันเนี้ยอย่างที่ครูแจ้งไปคือมันเคยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะใส่ไปแล้วเนี่ยกันชนมันไม่แน่นมันจะถูกับตัวถังหรือเฟรมเนี่ยนะครับเนี่ยคัสซีเนี่ยมันก็จะมีเสียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเหมือนหนูร้องใช่ไหม เขาก็เลยเอาฟองน้ำเนี่ยมาทำไมครับ มาใส่รองเอาไว้เนี่ยนะครับเนี่ยเขารองอยู่จุดนี้เมื่อกี้ครูดึงออกมา เดี๋ยวครูจะให้โจนะครับเขาใส่ยึดในเบื้องต้นก่อนครูก็จะช่วยเขายก เนี่ยยกอ้าว เพื่อนไปไหน ไปแล้ว
มันเบี้ยวครับครู
มันเบี้ยวใช่ไหม ก็เท่าที่ได้ มันจริงมันต้องมีคนมาช่วยดันใช่ไหมแล้วโจเป็นคนใส่เพราะครูเป็นคนถ่ายก็ดันไม่ไหวเหมือนกันพอดีเพื่อนเดินไปไหนแล้วไม่รู้ พอได้ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทีนี้ครูให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ทีนี้คือครูไม่แน่ใจนะครับว่าจากการเกิดอุบัติเหตุมาก่อนหน้านี้หรือครั้งนี้นะครับให้ท่านดูแตรนะครับแตรมันจะมี2ตัวนะรุ่นนี้แตรเสียงต่ำแตรเสียงสูง แตรตัวเนี้ย มันยุบเข้าไปเห็นไหมพอมันยุบเข้าไปปุ๊บทางด้านหลังแตรเนี่ยมันไปถูกับท่อน้ำยาแอร์นะครับอันนี้คือครูไม่แน่ใจนะเป็นท่อ discharge หรือท่อ suction แต่เอาง่ายๆแล้วกันท่อที่ออกจากตัว dryer เนี่ยคือท่อนี้เนี่ยนะ เนี่ยมันถูมานานจนกระทั่งเห็นไหมครับเนี่ย ท่อแอร์เนี่ย มันเป็นรอย นะเป็นรอยดำๆท่านอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้ถ้าเกิดรถมันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ เวลามันทำงานเครื่องยนต์มันสั่นมันเขย่าเนี่ย ไอ้แต่ตัวเนี้ยมันก็จะถูกับท่อน้ำยาแอร์ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะท่อนี้เป็นอลูมิเนียม สุดท้ายพอมันถูไปเรื่อยๆน้ำยาแอร์มันมีแรงดันอยู่ท่อนี้ก็จะทำไมครับ ทะลุ พอทะลุน้ำยาแอร์ก็จะทำการซึมและรั่วออกมา เพราะนั้นพอครูมาเห็นปั๊บครูก็แค่ทำไมครับ ครูก็แค่ง้างออกมาเนี่ยนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นรอยดำๆอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเนี่ย ง้างออกมาปั๊บ ครับ ก็ประมาณโจก็ใส่ให้ละนะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับเดี๋ยวครูจะออกไปซื้อโคมไฟหน้ามาให้จานเขานะครับ นะครับก็กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูก็ได้ไปซื้อนะครับชุด โคมไฟหรือดวงไฟมานะครับก็เป็นของยี่ห้อเดโปหรือดีโปนะครับ เขาก็จะแถมไอตัวฝาครอบกับยางกันฝุ่นมาให้ ครูก็ไปย้ายหลอดไฟจากโคมเก่ามาใส่นะครับ หลังจากครูใส่หลอดไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับคือครูก็เอาโคมเนี่ย เอามาเทียบกับตัวถังเนี่ยปรากฏว่ามันใส่ไม่ได้ เนื่องจากว่าจุดยึดต่างๆเนี่ยนะครับคือมันมีการบิดเบี้ยวแล้วก็มีการฉีกขาดบ้างเล็กน้อย นะครูก็ใช้ค้อนนะครับค่อยๆเคาะนะครับค่อยๆเคาะปรับ นะจนกระทั่งได้รูปทรงอยู่ประมาณนี้ นะครับนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวครูเนี่ยก็จะนำโคมไฟอันใหม่เนี่ยเข้าไปติดตั้งก็อย่าลืมนะครับจะต้องเสียบ นี่นะ ปลั๊กหรือขั้วเข้าเดี๋ยวครูขออนุญาตเสียบ ย้ำนะครับคือไม่ได้ซื้อมาแล้วใส่ได้เลยนะคือครูก็มาเคาะปรับเทียบเท่าที่มันจะทำได้นะครับเสร็จแล้วครูก็ใส่ นะครับก็จะมี2จุดนะครับคือนี่นะฮะอันนี้จะยึดกับตัวแก้มบังโคลนด้านขวา นะส่วนตัวนี้เป็นพลาสติกเดี๋ยวมันจะยึดอยู่กับตัวคานหน้าตัวบน ก็ใส่ เนี่ยนะครับพอใส่ไปเนี่ยนะครับตำแหน่งยึดก็ ใกล้เคียงโดยที่ไม่ได้ฝืนนะครับเดี๋ยวครูจะทำการใส่น็อตยึด2ตัวนี้ นะครับของเขามาเป็นน็อตตัวเมียเบอร์10นะเดี๋ยวครูขออนุญาตอยู่วิดีโอตรงช่วงใส่น็อตตรงนี้นะครับ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้คือครูก็ติดตั้งชุดโคมไฟหน้า นะครับแล้วก็ยึดน็อตเข้าไปนะทางด้านนี้2ตัวแล้วก็ยึดน็อตที่กระคานหน้าตัวบนไปแล้ว1ตัวนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่ารถมันเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยนะครับไอแนวของไฟหน้าข้างขวากับข้างซ้ายเนี่ยมันต้องต่างกันแล้วเพราะว่ามันไม่ได้มีการเคาะตัวถังอะไรนะครับ ก็อย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่ที่แรกว่าอาจารย์เขาขอแค่ให้ใส่เข้าไปให้มันครบไม่น่าเกลียดเนี่ยนะมันจะเหลืองมันอยู่ประมาณ1เซน นะครับถ้าจะให้มันถูกต้องเป๊ะๆก็คือต้องไปที่อู่นะครับที่เขาเคาะตัวถังให้ช่างเขาเคาะมาให้นะครับ ทีนี้นะครับตอนที่ครูมาใส่อยู่นะครับน็อตที่ยึดแก้มบังโคลนฝั่งซ้ายตรงเนี้ย3ตัว นะน็อต3ตัวนี่คือเหมือนกับไม่ได้โดนขันมานะครับคือมันหลวมๆมันสามารถขยับแก้มบังโคลนซ้ายได้เพราะอย่างที่ครูบอกไปว่าก่อนหน้านี้อาจารย์เขาเคยเกิดอุบัติเหตุ แล้วเข้ารถไปเข้าอู่ทำสี อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาขันมาไม่แน่นหรือเปล่าเพราะว่ารถเวลามันโดนชนเนี่ยจะทำให้มันเป๊ะเหมือนเอาไม้บรรทัดมาขีดเส้นเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากนะครับครูก็ไปจัดการขันเนี่ยน็อตยึดแก้มบังโคลนเนี่ย นะกับตัวถังให้เรียบร้อยแล้ว3ตัวแน่นหนาแล้วเพราะทีแรกมันโยกได้อยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ครูใส่น็อตยึด2ตัวเสร็จเรียบร้อยครูก็จะใส่ตัว ไฟมุมไฟหรี่หรือไฟเลี้ยวนะครับก็ใส่เวลาใส่เนี่ยนะครับ เดือยที่ตัวนี้นะครับจะต้องเข้ากับเดือยนี่ฮะกับรูที่ ตรงขาด้านล่างของโคมไฟหน้าแต่มันไม่สามารถใส่ได้เป๊ะนะครับนะย้ำนะครับเพราะมันเกิดอุบัติเหตุมันกระแทกเราแค่ใส่ให้มันครบองค์ประกอบใส่แล้วคือดูไม่น่าเกลียดนะครับครูก็จะใส่ เนี่ยนะครับมันจะใส่ได้ประมาณนี้นะครับ นะ คือไอเดือยของเนี้ยเข้าไปล็อกกับรูที่ฐานโคมไฟได้ ส่วนตรงเนี้ยมันล็อกได้ไม่สนิทเพราะว่าหูเนี่ยมันฉีก แล้วก็ขาข้างบนเนี่ยของไอตัว โคมไฟมุมเนี่ยมันก็ฉีกด้วยแต่ตำแหน่งเนี่ยมันใกล้เคียงกับของเดิมนะครับเนี่ยไม่หลุดเดี๋ยวครูก็จะทำการยึดสกรูเกลียวปล่อยตัวเนี้ยกลับเข้าไปอย่างเก่า
แล้วเขา
สักครู่นะครับ
พี่เครื่องยนต์หรือเปล่า
ครับ
ใช่พี่แล้ว
นะครับครูจะทำการยึดนะครับนะ ครูย้ำนะว่าหูของตัวนี้คือมันฉีกอยู่แล้วนะครับแต่ว่ารูเนี่ยที่ยึดไปเนี่ยตำแหน่งใกล้เคียงนะครับ ครูก็จะทำการใส่เข้าไป ตรงนี้มันจะเพเยอนะครับเพราะว่าไอ้หูตรงนี้ก็คือฉีกเหมือนกันทั้งหมดทีนี้พอครูใส่เข้าไปเสร็จเดี๋ยวครูจะลองไปเปิดไฟดูนะครับว่า ไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงไฟหรี่ ไฟมุมหรือไฟเลี้ยวด้านซ้ายเนี่ยมันติดเป็นปกติไหมนะครับสักครู่ นะครับ ไฟหรี่หรือไฟมุมติดนะครับไฟเลี้ยวแต่ตอนนี้ครูเปิดเป็น hazard หรือเป็นไฟผ่าหมากนะครับมันจะติดหมดเลยไฟเลี้ยวทุกดวงติดนะครับติดอันนี้เป็นไฟต่ำเดี๋ยวครูจะลิฟต์เป็นไฟสูงนะครับว่าติดไหม อันนี้ดับ
โทรศัพท์
อันนี้คือไม่ติดใช่ไหมครับ
นี่มันติดแล้วครับ คลิปตอนนี้คือดับอยู่
อันนี้คือ แกไฟ
ไปตับใช่ไหม
ไฟมีติดหรือไฟสูง นะครับก็นะครับรถของอาจารย์เขานะครับไฟหน้า ไฟต่ำเนี่ยคือไม่ติดทั้งสองข้างเลย นะครับแกเคยบอกอยู่นะครับไม่แน่ใจว่ารีเลย์ไฟหน้าเนี่ยมันเสียหรือเปล่าอันนี้คือครูไม่ได้เช็คนะ ที่แกใช้อยู่ตอนนี้ทุกวันคือแกใช้เป็นไฟสูงอย่างเดียว วันนั้นที่เห็นติดอยู่ตอนเนี้ยมันคือไฟสูง ส่วนเดี๋ยวมันจะส่องขึ้นยอดมะพร้าวหรือเปล่าเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยแก้วันนี้คือครูขอติดตั้งโคมไฟหน้าเข้าไปให้แกก่อนนะครับหรือว่ามันจะเกิดจากสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำมันเสียอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าพอครูเปิดเป็นไฟต่ำเนี่ยข้างซ้ายก็ไม่ติดข้างขวาก็ไม่ติดเพราะนั้นไม่น่าจะใช่ที่หลอดนะครับแต่พอเปิดเป็นไฟสูงคือมันติดทั้งคู่ นะโอเคนะประมาณนี้นะครับ
อาจารย์ครับรบกวนนิดนึง พอดีรถที่บ้านนะครับ
ต่อนะครับนะคือสรุปนะครับคือรถของแกเนี่ยไฟหน้าไฟต่ำไม่มีมานานแล้วนะครับแกใช้คือแต่ไฟสูง ส่วนไฟสูงเนี่ยแล้วคนที่ขับสวนมาเนี่ยเขาจะลิฟไฟใส่หรือเปล่านี่คือครูไม่รู้นะครับนะวันนี้คือครูแค่เปลี่ยนโคมไฟหน้าให้แกนะครับ พอครูใส่โคมไฟหน้าตรวจสอบแล้วไฟหน้าติดไฟมุมไฟเลี้ยวติดปั๊บเดี๋ยวครูก็จะมาทำการใส่กระจังหน้า นะครับกระจังหน้าก็ อย่างที่บอกไปว่าขามันก็หัก นะก็ต้องว่ากันตามสภาพเดี๋ยวรอถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วค่อยซื้อคันใหม่ป้ายแดงซื้อเป็นรถ EV ไปเลยนะครับ สักครู่นะเดี๋ยวครูขยับมาทางนี้นะครับ นะฮะทีนี้เวลาใส่กระจังหน้านะครับก็จะมีจุดก็คือข้างล่างของกระจังนะครับ1 2 3เนี่ยมันจะต้องเสียบเข้ากับรูตรงนี้ เนี่ยนะเสียบ เสร็จแล้วนะครับไอ้ข้างบนเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะ1 2 3นะมันจะยึดเข้ากับหูโคมไฟหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะมันหักหมดเลย เนี่ยนะฮะนี่ก็หักนี่ก็หักและแม้กระทั่งไอ้ตัวตรงกลางเนี่ยที่จะยึดเข้ากับ เนี่ยที่จะยึดเข้ากับตรงที่มือหรือกรเปิดประตูเนี่ยคือมันก็แตกหักหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีไม่เปลี่ยนก็จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็คือไปหาแหวนอีแปะตัวใหญ่ๆมานะครับหรือตัดกระป๋องน้ำมันเครื่องพลาสติกก็ได้เป็นวงกลมๆนะครับให้มันใหญ่ๆแล้วก็ใช้สกรูเกลียวปล่อยเพราะนี้เขาใช้สกรูเกลียวปล่อยมาลักษณะอย่างเงี้ย นะเกลียวมาหือมาเลยทำไมครับจัดการขันยึดให้แน่น นะครับก็จะใส่ลักษณะอย่างนี้ เนี่ยนะครับเนี่ยนะแล้วก็ที่ครูบอกก็คือหา สกรูเกลียวปล่อยนะครับมาแล้วก็กระป๋องน้ำมันเครื่องมาแล้วก็ติดตั้ง นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับงานแก้ไขช่วยเหลือเพื่อนครูด้วยกันนะครับจากการที่รถเกิดอุบัติเหตุ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้รถโตโยต้า3ห่วงนะครับอันนี้มันเป็นรหัสตัวถัง EE นะครับนะมันจะมี EE กับ AE นะครับ ถ้าในกรณีไฟหน้าของท่านมันเหลืองมันมัวมันแตกมันร้าวเนี่ยก็ลองเอาคลิปครูไปดูแล้วก็ลองไปแก้ไขดูนะครับในเบื้องต้น นะก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ